รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางแพ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวอรุณโรจน์ทองงาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางแพ งานนโยบายและจุดเน้น ร่วมประชุมผู้บริหารและบุคลากร เพื่อติดตามคุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมวัดบ้านกลุ่ม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ร่วมต้อนรับ ดรเกตทิพย์สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมรับฟังนโยบายจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ณ สโมสรนายทหารบกราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรี ร่วมประชุมรับมอบนโยบาย และแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ร่วมประชุมชี้แจงนโยบาย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และกำหนดแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ร่วมประชุมการขับเคลื่อนการจัดทำแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัดระยะที่ 2 ณ ห้องประชุมชิดชิดชูตระกูล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี
ประชุมประจำสัปดาห์ และติดตามความคืบหน้าการดำเนินงาน ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอบางแพ
ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ในพื้นที่ช่วงอายุ 3-18 ปี ตามนโยบายการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout สำรวจหลักสูตรขนมไทยโบราณพื้นถิ่นที่เสี่ยงจะสูญหาย อำเภอบางแพ ประจำจังหวัดราชบุรี คณะครูลงพื้นที่จัดกิจกรรม สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่บริการ จัดกิจกรรมสอนทำริบบิ้นดำ และลงพื้นที่แจกริบบิ้นสีดำ ให้กับประชาชนอำเภอบางแพ เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ บุคลากรเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการตรวจไขว้ผลการเรียนเฉลี่ย GPAX ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
ครูลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่2/2568
งานจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้นำชุมชน โดยนำหนังสือมาบริการ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์สวนสนุกทางปัญญาวันประชาธิปไตย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์สวนสนุกทางปัญญาวันเทคโนโลยีของไทย
นิทานส่งเสริมการอ่าน ประจำเดือนตุลาคม 2568
จัดกิจกรรมสอนทำริบบิ้นดำเพื่อแสดงความไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แจกริบบิ้นดำเพื่อแสดงความไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
งานเครือข่ายและงานกิจการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม
เข้าร่วมพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุง พิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสองมหาราช ร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันปิยมหาราช เขาร่วมพิธีส่งน้ำพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ณ วัดใหญ่โพหัก
เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาน อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดใหญ่โพหัก ตำบลโพหัก
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางแพ ขอขอบคุณค่ะ